สุข สดชื่นสมหวังจงเป็นของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ รักและห่วงใยกันเสมอ ต้นฉบับเอกครับลูกทุ่งแท้ๆของเรานะครับ ต้องอยู่ยง สวน ดงใหญ่อยู่ในเมือง เพื่อกลิ่นหอม ลืมบ้านลงนา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่ม ไรอ้อยบนลอยหนักหนา ความชื่นชมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อยแห้งตา อ้อมแก้มคอยแต่ กลับคืน ถ้าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั้นยังรักเสียงเพลงลูกทุ่งอยู่ และยังไม่เคยลืมศิลปินนักร้องลูกทุ่ง อย่างท่านฉบับบัวตำนานในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆจากแฟนเพลงสักครั้งครับ กราบขอบพระคุณขอบคุณ เอฟ ซี และพี่สาวที่น่ารักด้วยจ้ะ ขอบคุณมากครับ
นะเวลา
โอ้ครับผม สบายดีจ้ะ สบายดีด้วยกันนะ เออน่ารักมากเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ เรามาฟังเพลงหวานกันดีกว่านะครับท่านครับ เพราะๆตั้งแต่สัญญาห้าปีไปเลยสัญญาห้าปี แล้วก็ คนละอาสลองตำนานรักแรกพบนะฮะ
เออ ขอบคุณสารวัตรเนาะเออสารวัตรกำนันตำบลท่าไม้ นะครับได้มาร่วมประชาสัมพันธ์กัน นะ เราไม่เคยร่วมงานกันนะฮะแต่ตำรวจของอำเภอกระทุ่มแบนยอมรับเขาใหญ่บอกว่าอยู่ผู้อยู่แล้ว แต่มีสารวัตรน้องมาช่วย หนึ่งคนโอ้โหดีใจเลยนะ อ๋อก็ทำแบบ ว่าผมอยู่อยู่คนเดียวไม่รู้จะทำไงดี นะ มันคือการที่เดียว ใหญ่ใจเลย นะสารวัตรน้องผมเรียกเขาสารวัตรน้องนี่แหละ นะเป็นใหญ่ใจเลย
น้องตัวนุ่มหรือตัวแข็งคะ
นะครับอยู่ที่
อันนี้จะแข็งตัวเขียวจะนุ่มค่ะ
วัดตำบลน้ำมัน
จับดูได้นะคะ
นะเพราะว่าโดยปกติแล้วเขาจะอยู่วัดวัดพระระเบือ นะวัดบางอย่างของวัดเขา นะแต่วันนี้ก็ เรามาช่วยกันนะฮะเรามาช่วยกัน เพราะว่าอำเภอกระทุ่มแบนของเราจัดงานเราเป็นกลุ่มผู้ใหญ่เป็นเป็นกำนันผู้ช่วยสารวัตรก็ต้องมาช่วยในอำเภอ นะเข้ามาช่วยในอำเภอเพราะในอำเภอของเรานั้นจัดการ สิ่งที่ดีๆนะสิ่งที่ดีๆยังไงบ้างเอาในส่วนของสินค้าราคาประหยัด นะเอาสินค้าราคาโรงงาน นะสินค้าราคาโรงงานสินค้าราคาประหยัดมาพบปะกับพี่น้อง นะมาพบปะกับพี่น้อง นะให้พี่น้องได้จับจ่ายใช้สอยหรือว่าในส่วนของเอาไปอุปโภคบริโภค
นี่ก็แม่นิ่มเนี่ย
นะ ในส่วนของสินค้า
นุ่งได้บ่แบบนี้
ได้นี่มันลื่น
ก็คือว่า
มันนอนดีด้วยนี่
ร้านค้า
อะไรซื้อให้พ่อละแม่บ่เอาดอกของแม่นะ
ร้านค้าแม่ค้าแม่
ตัวเท่าไหร่นั่น
ฮะ
ขาย
ตัวเท่าไหร่
เอาเรียน
ตัวละห้าสิบบาท
แล้วได้เวลาแล้วเหรอ เออ
อันเนี้ยของผู้หญิง
นะครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์
พอมี
ประชาสัมพันธ์ว่า บริษัทธรรม
อันนี้มันแข็งดิมันนิ่มอ่ะ
ที่ ที่นอนธรรมวิทย์จัดโปรโมชั่นพิเศษ
อันนี้ เอ็กซ์ แอล
นะ
พ่อเอาตัวใหญ่
คุณรู้กับแกมาเมแดงเนี่ย
สองเอ็กซ์นะคะตัวใหญ่นะคะ ข้างล่างอะค่ะ
นะ
สอง เอ็กซ์
คุณรู้กับแกมาเมแดงเนี่ยบริษัทธรรมวิทย์
เอ็กซ์ แอลได้ไหม อันนี้เอ็กซ์แอลเนี่ยมีหลายสี
จากโปรปกติ
ถ้าอันนี้มันจะใหญ่ไปนี่มันใหญ่มากเลยนะคะ
สิบเปอร์เซ็นต์
สำหรับคนอ้วน
โอ้
เอานี้ก็พอเนี่ย
นะ
มีหลายสีเลือก
โปรปกติแล้วลดห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จัดโปรโมชั่นพิเศษ
นี่ เอานี่ไงพ่อ
นะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่น้อง
พ่อชอบสีไหน
ไม่ใครไปใช้กันเอาเลยเลย
เอาสีนี้ไหมสองตัวเอาสองตัวสีนี้ไหม
นะตอนนี้ นะเพราะว่าบริษัทธรรมวิทย์นะอยู่อยู่กับ
หรือไม่ชอบ
ดึงมาเลยค่ะดึงขึ้นมาก่อน
ที่
อันไหนอีก
นะเปรียบเสมือนกับมาช่วยกัน
จ้า
มาช่วยพี่น้องตำบลท่าเหลาของเรา นะมาช่วยกันเขาบอกว่า
อันนี้แหละ สีสีสีนี้
ของอยู่ที่
นี่เหรอ
เราสร้างกันมาใหม่ๆบางทีมันเสียค่าแรงเยอะแต่ก็อยากจะเก็บไว้ไม่อยากจะผลจาก
เออนี่แหละ
สองตัว
จัดโปรโมชั่นพิเศษ เออบริษัทธรรมวิทย์นะ
ตัว
ฮะ
จัดโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะฮะตอนนี้เอาเรียนเชิญครับพี่น้อง
สองตัวเนี่ย
นะที่วิทยาศาสตร์มาแล้วนะครับเข้ามาในส่วนของสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับ เอาเรียนเชิญนะฮะเข้ามาแล้วจอดรถให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับจอดรถให้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ตรงนี้เอง ของฝ่ายปกครองอำเภอกระทุ่มแบน ถ้าท่านใด อยากจะได้เสื้อวิ่งรับทอง นะครับวิ่งรับทองคอตรงเหลือหนึ่งร้อย
ร้อยหนึ่งละ
คอ ตรง สองร้อยนะฮะคอตรงหนึ่งร้อยคอตรงสองร้อยสวยงาม แต่สวยงามพร้อมทั้ง เราได้ร่วมทำบุญด้วยและได้มีส่วน ร่วม
เนี่ยพอ
ในการ นะ รับอนุรักษ์
เย็นดีสะเบาดี
กระทุ่มแบนของเรา นะครับเรามาร่วมด้วย
เออนะ
เออ
ช่วยกัน
ลื่น
แบบที่เราห่มในบ้านลูกน่ะ
ให้มีจุดจำหน่ายอยู่ตรงข้างๆเวทีตรงนี้นะครับเอาไปใส่ เวลาไปไหนใส่แล้วสวยงาม
เย็น
นะครับเอาไปใส่
ไหม
เอาเรียน
ห้าร้อยเก้าสิบละ
ไหมเย็น
ที่เดินทางมาแล้ว
ห้าร้อยเก้าสิบ
นะครับมาจับจ่ายใช้สอยในส่วนของร้านค้
อ่า
ค้าทั้งหลาย นะบริษัทห้างร้านต่างๆในราคาถูก นะในราคาต้นทุนเรียกว่า super sale เออตามร้านต่างๆตามบริษัทห้างร้านต่างๆเขาบอกว่า super sale super sale sale ยังไงล่ะเพราะว่าในส่วนของกระทุ่มแบนเทปแวร์ นะในส่วนของกระทุ่มแบนเทปแวร์ เราก็จะเสียภาพที่ดี เออ
ชงกาแฟ นะ
ลุงกำนันจะตัดกินมาหน่อยไหม เออที่กำนันจักรรัตน์เขาพูดมาดีบอกว่ามีครับเครื่องไม้เครื่องมือร่วมกับพื้นที่นี่ไม่ได้หยุดกันเลย
เออ
ไม่ได้หยุดกันเลยกับ แต่จริงๆเราเตรียมงานกันมาจะเป็นเดือนแล้ว จากวิ่งลักทอง วิ่งลักทองเสร็จก็เนี่ยกำนันกิจการจิตอาสาเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว มากระทุ่มแบนเทสแวร์อยู่นี่อีกโอ้ยนะครับกำนันจักรรัตน์ผู้มาลีหรือว่ากำนันเจตของเราบอกว่าไม่เป็นไร นะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้อง นะอยากจะให้พี่น้องตอนที่เดินทางมาแล้ว นะอยากมาเป็นกำลังใจให้กับร้านค้า นะแม่ค้าแม่ขายต่างๆไม่ว่าในส่วนของสถานที่ต่าง
แล้วคลิปของแม่ ยาวเลยบ่เนี่ย
สองแล้ว
ๆนะบริษัทห้างร้านต่างๆที่ของเรา
สองแล้วบ่
มีไว้บริการให้สำหรับพี่น้อง ของกินของใช้แม้กระทั่ง ของใช้ในครัวเรือน นะของอยู่สิ่งที่จำเป็นแต่ไฟมาแล้ว นะไฟมาแล้ว เดี๋ยวประชาสัมพันธ์กันด้วยนะ ตามร้านค้าต่างๆขอความกรุณาอย่าไปต่อไฟเอง ถ้าต่อไฟเองปุ๊บมันจะทำให้ระบบไฟต่างๆตามเปลี่ยนต่างๆมันไปหนัก พอมันไปหนักปุ๊บมันก็จะไม่ทน นะมันก็จะไม่ทนอ้าวดีนะว่าตอนนี้ มันเป็นหลอด แอล อี ดี นะเป็นหลอด แอล อี ดี นี่ระบบอยู่ที่กระแสไฟมันใช้น้อย ถ้าเป็นหลอดแก้วแบบเมื่อสมัยก่อนเป็นหลอด